สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากแหล่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นบทวิเคราะห์คริปโตที่ไม่ธรรมดา เพราะใช้ไพ่ทารอตมาผสมกับการดูข้อมูลตลาด หรือที่เขาเรียกกันว่าแม่มดคริปโต
ครับผม
ประเด็นหลักๆ เลยคือมีคำทำนายว่าเหรียญใหญ่บางตัวเนี่ยกำลังจะกลายเป็นของหายากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
อืม
เราเลยจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ มันมีสัญญาณอะไรบ้าง แล้วเราควรจะมองเรื่องนี้ยังไงดี
ครับ คือแหล่งข้อมูลเนี้ยเขาพยายามเชื่อมโยงนะครับ สิ่งที่ดูเหมือนจะต่างกันสุดขั้วเลย คือเอาตัวชี้วัดตลาดจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของวาฬ
ค่ะ วาฬนี่คือนักลงทุนรายใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกรายใหญ่ การถอนเหรียญออกจาก Exchange เยอะๆ หรือแม้แต่ข่าวอย่างเรื่อง PayPal กับ Solana ล่าสุด
อ้อค่ะ
เอามาประกบกับการตีความจากไพ่ทารอต
อืม
เพื่อจะชี้ว่า BTC ETH แล้วก็ SOL เนี่ยอาจจะแบบว่าเข้าสู่ภาวะขาดแคลนเร็วๆนี้
โห
ท่ามกลางตลาดที่ยังดูเหมือนจะนิ่ง ๆ นะครับ ถ้าดูจาก Fear and Greed Index ตอนนี้ก็ยังกลาง ๆ อยู่เลยแถวๆ 49
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงคำเตือนแรกจากไพ่เลย ที่เขาบอกว่ามีเหรียญบางตัวกำลังถูกแบบเก็บเงียบๆ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะหาซื้อยากขึ้น ราคาอาจจะไม่กลับมาเท่านี้อีกแล้ว เขาให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นเพราะกฎเกณฑ์ หรือว่าพวกวาฬกำลังทยอยดูดของออกจากตลาดไป
ใช่ครับ แล้วพอเราหันมาดูข้อมูลตลาดจริง ๆ เนี่ย มันก็มีอะไรมาสนับสนุนแนวคิดเรื่องการสะสมของวาฬอยู่เหมือนกันนะ
อย่างเช่นอะไรมั่งคะ
ก็มีรายงานว่ามีการถอน Ethereum ออกจาก Binance เยอะมากถึง10,000 ETH เลย
โห10,000 ETH เลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีข้อมูลอีกว่ายอดถอน Bitcoin โดยรวมออกจาก Exchange ต่างๆ เนี่ยพุ่งสูงสุดในรอบ 3 เดือนเลย
อ๋อ
การที่เหรียญมันถูกย้ายออกจากที่เทรดไปเก็บในกระเป๋าส่วนตัวเยอะๆ แบบเนี้ยคนส่วนใหญ่เขาก็จะตีความว่าเป็นการเตรียมถือยาวกัน
เข้าใจแล้วค่ะ
นอกจากนี้ไอ้เรื่องกฎระเบียบที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึง อย่างประเด็นที่กลตสหรัฐอาจจะเข้ามาเพ่งเล็ง ETH มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องว่าเอ๊ะมันเป็นหลักทรัพย์หรือเปล่า
อือหือ
อันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการเข้าถึงเหรียญในอนาคตได้จริง ๆ ครับ
โห ฟังดูมีน้ำหนักขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเจาะจงไปที่ตัว Solana หรือ SOL บ้างล่ะคะ ตอนนี้ราคาก็วนๆ อยู่แถวๆ 146 กว่าเหรียญ
ครับ
แต่ที่แหล่งข้อมูลเขาตั้งข้อสังเกตคือข่าวใหญ่เรื่อง stablecoin ของ PayPal ที่จะมาใช้บนเชน Solana เนี่ย จริง ๆ แล้วน่าจะดันราคาได้แรงกว่านี้ ทำไมมันไม่ค่อยไปล่ะคะ หรือว่ามีใครกดราคาไว้หรือเปล่า
นั่นแหละครับ คือประเด็นที่เขาชี้เลยว่ามันดูขัดขัดๆกันอยู่นะ ระหว่างปัจจัยพื้นฐานที่ดูดีมากๆเลย
ค่ะ อย่างเรื่อง PayPal นี่ถือว่าใหญ่มาก
ใช่ครับ การใช้งานจริงการเติบโตของ DeFi บน Solana อีก แต่ราคามันกลับไม่ขยับตามเท่าที่ควร
อืม
การวิเคราะห์ของเขาเลยมองว่าอาจจะเป็นสัญญาณว่ามีวาฬกำลังใช้จังหวะนี้แบบว่ากดราคาไว้เพื่อเก็บของเพิ่ม
อ๋อ กดเพื่อสะสม
ครับ ก่อนที่ภาวะขาดแคลนที่เขาทำนายไว้ อาจจะมาถึงจริง ๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับภาพรวมที่เราคุยกันเรื่องการสะสม BTC ก่อน halving หรือกิจกรรมวาฬใน ETH นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บวกกับความเสี่ยงเรื่องกลตสหรัฐที่อาจจะมาจำกัดทางเลือกของนักลงทุนฝั่งอเมริกาสำหรับ ETH ด้วย
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ แล้วในแง่ความเชื่อมั่นตลาดโดยรวมล่ะคะ ที่ตลาดมันดูนิ่ง ๆ sideway แบบนี้ Fear and Greed ก็กลางๆ แหล่งข้อมูลเขาตีความยังไงต่อคะ เห็นว่ามีเตือนด้วยว่าถ้ามัวแต่รออาจจะตกรถ
ถูกต้องครับ เขามองว่าตลาดที่ดูเงียบๆ นิ่ง ๆ แบบนี้แหละ อาจจะเป็นพายุสงบก่อนคลื่นลูกใหญ่
อือหือ
ดัชนี Fear and Greed ที่อยู่กลางๆเนี่ยมันก็สะท้อนว่ารายย่อยยังลังเล ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาไงดี
ค่ะ
แต่คำเตือนก็คือไอ้ความลังเลนี่แหละที่อาจจะทำให้พลาดโอกาสสำคัญไปได้
อืม
ดังนั้นแหล่งข้อมูลนี้เขาก็เลยแนะกลยุทธ์ไว้ 2 ทางเลยครับสำหรับคนมองยาวๆเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นจังหวะทยอยสะสม BTC ETH SOL โดยเฉพาะถ้า BTC ยืนเหนือ106,500 ดอลลาร์ หรือ SOL ยืนเหนือ 137.50 ดอลลาร์ได้ แล้วก็ให้ถือ stablecoins ไว้ส่วนหนึ่งด้วย รอจังหวะ
อ๋อ แบ่งไม้เข้า
ครับ ส่วนคนเทรดสั้นก็มีจุดเข้าออกที่เขาให้ไว้เฉพาะเจาะจงสำหรับ BTC กับ SOL แต่ก็เตือนให้ระวังพวก XRP หรือ altcoins อื่น ๆ ที่ยังมีประเด็นเรื่องกฎหมายอยู่
ค่ะ
สรุปก็คือช่วงที่มันดูเหมือนไม่มีอะไรนี่แหละ เขาบอกว่าคือโซนเตรียมตัว ไม่ใช่เวลาอยู่เฉยๆ โดยเฉพาะถ้าเราเชื่อในพื้นฐานระยะยาวของเหรียญพวกนี้
สรุปภาพรวมจากแหล่งข้อมูลนี้ก็คือสัญญาณต่างๆ ทั้งจากข้อมูลตลาดจริง ๆ ที่จับต้องได้ แล้วก็การตีความเชิงคาดการณ์จากไพ่เนี่ยกำลังชี้ไปทางเดียวกันว่า
ครับ โอกาสที่จะซื้อคริปโตหลัก ๆ อย่าง BTC ETH SOL ที่ราคาปัจจุบันอาจจะเหลือน้อยลงเรื่อย ๆ แล้วนะ
อืม
เพราะมีการเก็บสะสมแบบเงียบ ๆ เกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดใหม่ ๆ ในอนาคตด้วย พร้อมกับย้ำเตือนว่าตลาดที่เงียบคือโซนเตรียมตัวของคนที่รู้เกมลึกกว่า นั่นเอง
ครับผม
พอเราพิจารณาการผสมผสานข้อมูลแบบนี้ ทั้งตัวเลขตลาดจริง ๆ แล้วก็องค์ประกอบเชิงคาดการณ์ที่ชี้ไปทางภาวะขาดแคลนที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ท่ามกลางสัญญาณเตือนเหล่านี้เนี่ย อะไรคือปัจจัยที่ยังทำให้คนจำนวนมากยังลังเลอยู่
นั่นสิคะ
และความลังเลที่ว่านี้มันสะท้อนให้เห็นถึงวิธีที่แต่ละคน ประเมินความเสี่ยง แล้วก็รับมือกับข้อมูลที่มันหลากหลาย แล้วก็ไม่แน่นอนมากๆในโลกคริปโตนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ